สวัสดีครับเพื่อนทุกท่านครับและนักลงทุนฮะเรากลับมาพบกันอีกครั้งกับช่วงเวลาบ่ายโมง 15นะครับนะทุกวันฮะจันทร์ถึงศุกร์นะครับนะแล้วก็ช่วงนี้ก็แน่นอนครับเดี๋ยวเราช่วงมกราฮะเราก็จะมีสัมมนารายไตรมาสนะประจำปีของเรานะครับนะ เดี๋ยวเรามาติดตามดูช่วงนี้ก็ น้องๆเขาก็เตรียมข้อมูลกันอย่างเข้มข้นทีเดียวนะครับนะเดี๋ยวคงมาคิดหัวข้อแล้วก็มีประเด็นอะไรที่เราจะมองกันแล้วก็จะมาพูดให้ฟังกันต่อไปนะครับนะครับช่วงนี้เรามาดูตลาดก่อนนะนี่ก็ใกล้สิ้นเดือนแล้วเหลือพรุ่งนี้อีก1วันนะครับก็จะปิดเดือนที่11นะครับเนี่ยสำหรับการซื้อขายนะครับนะแล้วก็อาทิตย์หน้าก็ไปว่ากันใหม่เรื่องของเดือนธันวาคมนะครับนะ ซึ่งธันวาคมนี่เราก็บอกว่าน่าจะมีโอกาสอยู่นะเพราะว่า เป็นเดือนที่มันเป็นเดือนที่มีสีสันอยู่นะในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยหรืออะไรต่างๆแล้วแต่เพราะมันช่วงปลายปีนะครับนะแล้วก็บางบริษัทเองเขาก็มีการจ่ายโบนัสด้วยนะครับก็ว่ากันไปนะครับนะเราก็มาลุ้นกันต่อว่าจะยังไงกันดีนะครับนะแต่ผมมองเป็นเชิงบวกนะครับนะครับวันนี้มาดูวันนี้ดีกว่านะครับวันนี้แน่นอนครับตลาดก็ ต้องบอกว่าในความเป็นจริงเนี่ยฉายหนังเรื่องเดิมนะฮะ ไม่มีอะไรใหม่เลยเรื่องเดิมนะแต่สิ่งหนึ่งที่มีใหม่คือ volume นะครับนะเมื่อวานนี้ผมว่า volume น้อยนะโอ้โหวันนี้หนักกว่านะครับนะเมื่อวานนี้ก็ 18,000 นะครับวันนี้เหลือเท่าไหร่ฮะ 13,000 โอ้โหหายไปเลย volume นะครับนะแล้วเรารู้อย่างตลาดบ้านเราเนี่ยมัน trading อ่ะนะครับนะถ้า volume หายมันทำอะไรไม่ได้นะครับนะนั้นไม่ต้องคิดอะไรมากเช้านี้เห็นเลยว่าภาพตลาดทำได้ดีสุดคือแค่ประคองตัวนะครับนะ เพื่อนบ้านเราส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็ยังมีการปรับตัวขึ้นตามทางฝั่งของอเมริกาคือเล่นเรื่องประเด็นเดิมคือเรื่อง หุ้นกลุ่ม tech ฟื้นตัวแล้วก็เล่นเรื่องเฟดจะลดดอกเบี้ยนะครับนี่คือการคาดการณ์นะครับนะว่าจะลดดอกเบี้ยอะไรเงี้ยนะครับเล่นแค่นั้นนะเรื่องเดิมนะครับก็เฮโลบวกกันต่อไปแต่วันนี้แต่ถึงล่าสุดตอนนี้เห็นอยู่อย่างคือ การบวกเริ่มชะลอลงนะครับนะญี่ปุ่นเหลือ600แล้วก็ไต้หวันเหลืออยู่มา100กว่าจุดนะครับแต่วันนี้ฮั่งเส็งยังบวกอยู่100กว่าจุดเหมือนกันนะครับนะก็ถือว่าตลาดหลักยังยืนบวกนะครับนะแต่จริงๆแล้วมันก็น่ามีผลที่กับเรานะแต่ปรากฏว่าเราไม่มาเหมือนเมื่อวานเป๊ะเลยนะครับเมื่อวานเขาก็บวกกันดีๆเราไม่ขึ้นนะครับนะเรามานิดเดียวแล้วก็ถอยลงมาวันนี้ก็เหมือนกันครับวันนี้ถึงจะดูแคบกว่าด้วยซ้ำขึ้นนิดเดียวเหมือนกันแล้วก็ถอยลงมาแล้วก็บางช่วงติดลบแล้วก็กลับมาเป็นบวกนิดหน่อยนะครับนะเช้านี้ปิดกันที่ 1261.23 ครับบวกไป 0.05 นะครับนะคือจริงๆแล้วไม่เปลี่ยนแปลงนะครับนะก็ส่งๆไป volume 13,523 ล้านบาท volume หายต่อมไปเลยนะครับนะคือเทรดไปเทรดมาคนเบื่อนะครับนะคือมันไงดีมันก็มันซื้อแล้วมันก็ได้ไม่ค่อยเยอะนะฮะแล้วก็ gap ไม่เคยมีอะไรเงี้ยนะครับนะไปไม่สุดนะถอยลงมาเร็วอะไรอ่ะเงื่อนไขครบเลยนะครับนะแล้วก็ทรงตลาดวันนี้เองแน่นอนครับตัวหุ้น blue chip เองก็แกว่งตัวในกรอบแคบนะครับนะ อาจจะเป็นส่วนหนึ่งเพราะว่าสองวันนี้มาต่างชาติซื้อก็มีความหวังอยู่บ้างนะครับนะแต่ไม่ได้ขยับไปไหนนะครับนะตัวที่ลงนำตลาดวันนี้คือตัว Advance ยังลงอยู่นะครับนะวันนี้เดลต้าทรงตัวนะครับนะครับนี่คือภาพที่เกิดขึ้นในเช้านี้นะครับแต่สิ่งที่ย้ำก็คือ volume นี่หายไปเลยนะ volume หายนี่ผมบอกตรงว่าเหนื่อยเพราะว่ามัน คือถ้าหุ้นตก volume หายมันเป็นสัญญาณบวกนะครับนะแต่วันนี้หุ้นตกหุ้นขึ้น volume ไม่มีนะครับนะมันก็เลยไม่ใช่สัญญาณบวกแล้วเป็นสัญญาณที่บางบอกบางอย่างว่านักลงทุนเบื่อนะครับนะคือไงชวนขึ้นไปซื้อก็ไม่เอาลงก็ไม่เอาแสดงว่าเขาอยู่เฉยๆนะครับนะอันนี้เดี๋ยวต้องมารอดูว่าเราจะทำยังไงให้กลับมาเรื่อง volume นะครับนะคราวนี้มาดูต่อในภาคบ่ายนะฮะก็แน่นอนครับถ้าเป็นทรงนี้ผมว่าบ่ายนี้ก็น่าจะทรงเดิมนะฮะคือเพราะว่ามันไม่ใช่เพิ่งเกิดวันนี้มันเกิดมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับนะดังนั้นถ้ามาอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยผมว่าบ่ายน่าจะทรงเดิมคนคงไม่ค่อยอยากจะมา action อะไรมากมายนะครับนะคือเข้าอย่างนี้แล้วมันต้องเตรียมตัวห่อกลับบ้านแล้วยิ่งตลาดแบบนี้มันไม่ค่อยไม่แน่นอน และบ้านเราต้องบอกเลยว่าเราเหมือนกับไม่ค่อยวิ่งตามกระแสข้างนอกเขาเล่นกันนะไอ้เรื่องเฟดลดดอกเบี้ยเรื่อง AI อะไรต่างๆแล้วแต่เนี่ยนะครับเนี่ยเราไม่ได้วิ่งตามกระแสเขาเท่าไหร่นักตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะวันนี้ก็อีกวันหนึ่งนะครับนะคือไม่ได้ตามก็คือไงอยู่ฉันจะมาของฉันแหละนะครับนะแต่เพื่อว่าไม่มีปัจจัยเหมือนกันตลาดภายในเราก็ค่อนข้างจะนิ่งๆอยู่เชิงวัดใจนะครับนะเมื่อไม่มีปัจจัยชูลง volume หายปุ๊บเนี่ยมันก็ยากแล้วก็ไม่รู้จะเล่นอะไรใช่เล่นตาม volume ก็ไม่ใช่เล่นตามเงื่อนไขของตลาดปัจจัยที่บวกมาก็ไม่ใช่เหมือนกันนะครับมันก็เลยไม่มีอะไรให้ยึดให้เกาะนะครับนะภาพที่ออกมาก็เลยดูซึมนั้นเราเชื่อว่าบ่ายนี้ก็คงจะทรงเดียวกับช่วงเช้า คือแกว่งตัวอยู่ในกรอบแคบๆนะครับนะประคองตัวไปเท่านั้นเองนะครับนะก็นี้เราเหมือนเดิมฮะลงซื้อขึ้นขายครับมองจุดรับ 1260 ต้าน 1270 แล้วก็ 1281 นะครับนะตัวหุ้นถ้ามองตัวของ การบินไทยนะฮะ การบินไทยเองก็ที่หยิบมาเพราะว่าหนึ่งก็คือราคาเนี่ยมันมีการพักตัวลงมาแล้วก็ช่วงหลังมาจะเป็นลักษณะ sideway นะ sideway นะครับใครดูจากชัดจะเห็นชัดเจนนะครับว่าเขาขยับแบบนี้นะฮะ sideway ในกรอบแคบนะอาจจะดูซึมๆนะอาจจะดูซึมๆแต่มันก็มีการขยับตัวออกข้างๆอยู่เหมือนกันนะครับนะคือไม่ได้ซึมแบบเหวี่ยงลงมาซึมออกข้างๆไปนะครับนะแล้วดูจาก volume น้อย RSI ก็ไม่ได้ลงนะทางนี้เราถือว่าก็พอไปลุ้นเล่น rebound แหละนะครับนะเพราะตามสัญญาณนี้แนวต้านตรง9บาท30น่าจะมีโอกาสไปทดสอบอยู่แล้วก็ผ่านได้มองไป 970ถึง10 บาทสำหรับการบินไทยนี่มอง trading นะครับนะอีกตัวก็ตัวดิโต้ฮะ นี่ก็เป็นอันนี้ถือว่าเป็นขาลง นี่ถ้าเรา ว่าให้ดูนะ ดิโต้เป็นแบบนี้นะครับ มาดูไปพร้อมๆกันฮะเรื่องเทคนิคเนี่ยที่ตีการตีนะฮะจะเป็นขาลงชัดเจนเป็นกรอบเลยนะครับนะแต่นี่อย่างมันเป็นขาลงก็จริงแต่ถ้าช่วงสั้นมันแกว่งตัว sideway แบบนี้นะครับนะมันกำลังแกว่งเข้าขยับเข้าหาตัวของเส้น downtrend นะครับนะซึ่งตอนนี้มองอยู่แถว 11.4 นะครับนะถ้าผ่านจุดนี้ได้ผมก็ตาม step นะคือมีสัญญาณซื้อแล้วก็ออกจากขาลงนะครับนะเพราะมันจะเปลี่ยนเป็น sideway อะไรอย่างเงี้ยนะครับนะแล้วเรามองนี้มันก็มีโอกาสอยู่นะเพราะว่าดูจาก RSI เนี่ยมันไม่ได้ลงตามนะถ้าบอกงี้ที่นี่คือเป็นขาลงถูกไหมฮะอันนี้เป็น sideway จริงแล้วนี่ถือเป็น bullish divergence นะครับนะคือมันวิ่งสวนทางอะคนละทางนะครับนะอันนี้เราจึงมองว่าน่าจะมีโอกาสลุ้นเล่น rebound อยู่เหมือนกันนะคือน่าจะผ่านขึ้นไปแหละนะครับนะก็เลยมอง trading ตัวดิโต้ครับต้านอยู่ 11.4 ผ่านได้มอง 12.3 นะครับนะแล้วก็วันนี้ข่าวสารก็ค่อนข้างจะดูเงียบๆนะครับนะก็อย่างว่าช่วงนี้ไม่รู้ต้องบอกว่า ไม่มีประเด็นอะไรใหม่นะครับนะเดี๋ยวเขาต้องมารอดูว่าแล้วจะมีอะไรใหม่หรือไม่นะครับนะแต่ก็ตามช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าเรื่องของภาคใต้น้ำท่วมเนี่ยก็ หวังว่าสถานการณ์จะคลี่คลายโดยเร็วนะครับนะขอให้น้ำลดลงโดยเร็วนะครับนะว่ากันอย่างนั้นละกันนะครับนะเรื่องของภาคใต้ก็ต้องบอกน่าเห็นใจนะจริงๆน้ำท่วมมันก็ท่วมเยอะแล้วก็มาเร็วด้วยนะครับนะ เราก็ได้เพียงส่งใจช่วยส่งใจเชียร์ไปนะครับนะให้ผ่านพ้นไปได้โดยเร็วนะครับนะใครพร้อมอย่างอื่นเช่นบริจาคอะไรก็ว่ากันไปนะครับนะครับมาดูที่ตัวข่าวสารครับวันนี้ก็คือตัวของศรีนานาพันธ์นะครับนะก็ไม่พูดผิดศรีนานาพรนะครับแหม SNNP ศรีนานาพรมาร์เก็ตติ้งนะครับนะเขาบอกว่าแผนกลยุทธ์ปี 69 นี้เขาจะมีการผลักดันเรื่องยอดขายนะครับนะให้เติบโต Mid to High Single Digit นะครับนะหรืออย่างน้อย 5-9% นะครับนะก็ถือว่า ต้องมาลุ้นนะฮะนะครับนะเพราะว่าปีนี้เองเขาก็หนักอยู่เหมือนกันนะครับนะเพราะว่าปีนี้เนี่ยตลาดขบเคี้ยวเนี่ยพวก snack มี ขนาดไซส์ประมาณ 40,000 ล้านบาทนะครับนะแล้วคาดว่าจะเติบโตมา 6% ครับตลาดเยลลี่เติบโต 4% นะครับนะธุรกิจเครื่องดื่มเขาก็ถือว่ามีปัญหาอยู่เหมือนกันนะครับนะเพราะว่ารู้สึกว่ามัน drop ลงนะติดลบ 1.5 นะครับนะหรือนะครับนะหรือติดลบไป 2.2 ในเชิงของแง่ของปริมาณนะครับนะ แล้วก็ยอดขายในประเทศครับก็ S&P อยู่ไตรมาส 1 อยู่ที่ 10% บวก 10 นะไตรมาส 2 บวกอยู่ 5 แต่ไตรมาส 3 เหลือเพียงบวก 2% นะหดตัวนะครับนะก็ตามภาวะเศรษฐกิจไปนะครับนะแล้วเขาบอกว่าปีนี้ของตัว SNNP นั้นเรื่องของยอดขายปีนี้อาจจะโตเพียงแค่ 1% หรือไม่ หรือไม่โตนะครับทรงตัวนะครับนะก็จริงๆแล้วผมว่ามันก็ เป็นปีที่ทับอยู่นะแต่การที่ประคองได้ผมว่าก็เก่งอยู่เหมือนกันอย่างนี้ว่าอย่างนี้แล้วกันครับเพราะว่าทุกอย่างมันเศรษฐกิจมันมีขึ้นมีลงนะครับนะช่วงจังหวะลงเนี่ยคุณก็ต้องรับมือให้ดีอะไรต่างๆว่าไปนะครับนะส่วนทางด้านตัวของ ตัวของเลยนะตัวของ Counter Point นะครับนะเขามีการคาดการณ์ว่าปี 68 นะครับนะอันนี้เป็นของเมืองนอกนะ คาดว่าบริษัท Apple นะฮะเจ้าโทรศัพท์ iPhone Apple นี่นะครับนะจะมียอดจัดส่งสมาร์ทโฟนสูงกว่าบริษัทซัมซุงนะครับเป็นครั้งแรกในรอบ 14 ปีนะครับนะโอ้โหนี่มาดูสู้กันดูเดือดเหมือนกันนะฮะครับแต่ว่า Apple ปีนี้แซงหน้าซัมซุงนะแล้วก็ Apple จะมีส่งอยู่ที่ประมาณ243 ล้านเครื่องนะครับนะซัมซุงอยู่ที่ 235 ล้านเครื่องนะครับนะแล้วก็ตัวของส่วนแบ่งตลาดสมาร์ทโฟนจะอยู่ที่ 19.4 นะครับส่วนตัวซัมซุงจะอยู่ที่ 18.7 นะครับนี่ก็คือเรื่องของโทรศัพท์มือถือนะครับนะผมก็ต้องบอกว่าดูเดือดเหมือนกันฮะบ้านเราเพิ่งเปิดตัวไป 67 เดี๋ยวดูยาวๆว่าเป็นยังไงกระแสอะไรต่างๆนะครับนะครับมาดูกันต่อในส่วนของตัวของหุ้นกันหน่อยเช้านี้นะ ก็ BDMS ครับวันนี้บวกไปอยู่ 19 บาทบวกไป 60 ตังค์นะครับก็ถือว่าฟื้นตัวได้ดีขึ้นนะ BDMS นะฮะ Advance 306 ลบไป 3 บาทระหว่างเทรดจะลงมากกว่านี้หน่อยนึงนี้กระเตื้องมาหน่อยนึงนะครับนะแล้วก็ตัว True ก็ 11 บาทลบไป 20 ตังค์ครับ TTB ครับ 195 ลบไป 3 สตางค์แล้วก็ตัว SCB 131 ลบไป 50 ตังค์ก็ถือว่าจริงแล้วภาพรวมๆก็ทรงๆนะครับนะ ส่วน BDMS ครับวันนี้เป็น Impact กับตลาดมากสุดนะฮะบวกมา60ตังค์ก็ 0.75 จุดนะครับนะตัวกราฟนี่25ตังค์ก็ 0.2297 จุดนะฮะติดล้อฮะแหมเมื่อวานนี้ เหวี่ยงลงไปก็ขึ้นแล้วเหวี่ยงลงแต่วันนี้กลับมาใหม่ฮะบวก80เลยติดล้อนี่ก็80ตังค์นะฮะ 0.184 จุดนะครับแล้วก็ตัวของมิ้นท์ฮะช่วงนี้ก็มี rebound 40 ตังค์ก็ 0.18 จุดแล้วก็ตัวของการบินไทยฮะบวกมา5สตางค์ก็ 0.11 จุดของดัชนีนะฮะตัวถ่วงล่างนี่ถ้ามองสัดส่วนที่ผมว่า ก็ใกล้เคียงกันนะใกล้เคียงกันนะครับมี Advance นะฮะลบไป 0.72 นะครับนะตัวอื่นก็ 0.5 0.2 ก็ใกล้เคียงกับตัวบนนะครับนะถ้าเป็นอย่างนี้ต้องเรียกว่าลุ้นกันหน่อยลุ้นกันหน่อยลุ้นที่ว่าจะปิดบวกไม่บวกนะครับนะเพราะว่าสัดส่วนตัวขึ้นตัวลงเนี่ยมันสูสีกันเลยนะครับนะแต่ถ้าถามผมจริงนะถ้าดูงี้ดูง่ายๆเลยคุณดูเดลต้าไว้ถ้าเดลต้าบวกได้เนี่ยเซ็ตจะบวกเลยนะครับนะเพราะเดลต้ามันมีเอฟเฟกต์กับตลาดเยอะนะครับนะ มาดูกันต่อมาดูกันต่อในส่วนของ Tfex นะฮะ Tfex มองว่าครึ่งเช้าตัว SET 50 ฮะก็ลบไป 0.05% นะครับนะ S50 SET 25 ปรับตัวขึ้นมา 0.05 นะครับนะโดยหุ้นหนุนได้แก่ BDMS ปตท.สผ.หุ้นถ่วงคือตัวของ Advance True แล้วก็ TTB ครับนะส่วนตัวของ USD Z25 ครับก็ปรับตัวลงไป 0.12% นะครับนะทองคำครับ GO Z25 ลบไป 0.18% นะครับก็ดูกันยาวๆหน่อยช่วงนี้นะครับนะก็ผันผวนนะถ้าดูจริงบอกว่าผันผวนแหละนะครับนะเพราะว่าอย่างว่ามันมีเรื่องนะฮะ ดอกเบี้ยอเมริกาถ้ามันจะลงปุ๊บเนี่ยมันจะมีเอฟเฟกต์กับเรื่องของพวกทองคำกับเรื่องของดอกเบี้ยและเรื่องของค่าเงิน US ด้วยนะครับนะ มันอาจจะไปมองหาพวกสินทรัพย์สินทรัพย์ปลอดภัยอะไรก็ว่าไปช่วงนี้จะมีความเหวี่ยงกันผันผวนพอสมควรนะครับนะทีนี้มาดูที่ตลาดของ Tfex ภาคบ่ายเรามองยังไงนะครับนะก็คือมองว่า SET 50 ครับมีแนวโน้มพลิกกลับมาแดนบวกได้ครับหลัง sentiment ของตลาดหุ้นเอเชียเริ่มขยับแดนบวกมากขึ้นขณะที่หุ้นเดลต้าเริ่มทรงตัวเหนือฐาน 200 บาทได้นะครับนะ แล้วก็ตัวของ Stock Future ครับที่เราติดตามมาช่วงเช้าครับก็คือตัว BJC Z25 ครับแนะนำถือ short ต่อนะครับ ยังคงถือ short ต่อนะครับโอ้จริงหุ้นมันลงมาตลอดเลยนะครับนะเป้ากำไรอยู่ที่ 14.5 แล้วก็ 14 บาทนะครับนะ แต่ให้ปิดสถานะหากหลุด 15 บาทนะภายในวันพรุ่งนี้นะครับนะเผื่อพลิกเด้งขึ้นไปนะครับอ๋อปิดเลยถ้ามันลงมาบุ๋มกันนะ คือ short เป้าทางกำไร 14.5 แล้วก็ 14 บาทแต่ให้ปิดสถานะหาก ไม่หลุดอ๋อหากไม่หลุด 15 บาทในภายในพรุ่งนี้นะครับนะคือถ้ามันไม่ลงมานะครับนะก็ปิดสถานะไปหากไม่หลุดนะ15 บาทนะครับนะ ส่วนรอบบ่ายครับแนะนำตัวของเปิด long ฮะพูดกันก่อน BJC นี่ยังเปิด short อยู่นะครับเป้าอยู่ 14 15 กับ 14 บาทแต่ถ้าเกิดพรุ่งนี้ยังไม่หลุด 15 มาก็ออกก่อนเลยนะครับปิดไปนะครับนะส่วนตัวเปิด long วันนี้ภาคบ่ายคือ BTS นะฮะ เปิด long BTS Z25 ครับนะก็เก็งกำไรครับเป้ามองไว้2.70 บาทนะฮะโดยมี stop loss อยู่ที่2.44 บาทฮะนี่คือตัวของภาคบ่ายนะครับนะแล้วก็ตัวของ SET 50ฮะบ่ายนี้นะเรามองอะไรฮะ ที่บอกมีโอกาสที่ก็เป็นบวกฮะแนะนำถือ long นะครับนะทุนอยู่ที่825นะครับนะเป้ามองไว้833กับ845นะครับนะส่วนค่าเงินครับ USD ฮะ DZ25 อันนี้ยังมองดัก short ที่ 32.5 ดูแต่ถึงนี้ผมว่าดูเหนื่อยแล้วนะครับนะเพราะว่า มันเริ่มมันอยู่ข้างล่างอ่ะนะมันไม่ได้อยู่โซนตรงกลางนะครับมันเริ่มย่อลงมาช่วงนี้อย่างที่บอกก็คือพอกระแสดอกเบี้ยอเมริกามาเนี่ยดอลลาร์น่าจะอ่อนบาทน่าจะแข็งนี่เริ่มกลับมาแข็งแล้วนะครับนะแต่ก็ตามเขายังมองดักข้างบนมากกว่านะครับนะเป้า 32.3 แล้วก็ 32.1 นะครับนะส่วน top order ที่ 32.8 นะถ้ามันขึ้นไปนะถือว่านี่ยังไม่ขึ้นก็ยังไม่มี action อะไรนะฮะถ้ามองอย่างนี้ครับนะก็ดูที่ 32.5 ก่อนถ้าขึ้นไปก็ไปดัก short เอานะครับนี่คือตัวของ Tfex นะครับนะ เอาละครับเรามาตอบคำถามภาคบ่ายกันดีกว่านะครับนะท่านใดก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะฮะท่านใดมีคำถามก็ส่งเข้ามาได้เลยนะครับนะคุณดาหลาคุณเย็นจิตนะคุณพัฒนะฮะ มาดูคำถามแรกคือตัวของสวัสดิ์กับตัวของ TFG ฮะ สวัสดิ์นี่ก็จริงๆต้องบอกว่าช่วงนี้ส่ง ไม่หนีกับตัวของMTC นะเมืองไทยทรงคล้ายกันนะติดล้อยกเว้นไปติดล้อเขาจะไปอีกทรงหนึ่งนะครับนะตรงนี้ดูซึมๆแต่ก็ถือว่ายังเก็บอาการได้ดีอยู่คือไม่ถึงกับทิ้งลงมาแรงอะไรนะครับ 24.9 ฮะ ตัวของ สวัสดิ์นะครับนะผมบอกตรงนี้ไว้ก่อนเลย 24.9 ถ้าบ่ายยืนได้ก็โอเคอยู่นะผมว่ายังน่าจะมีโอกาสลุ้น rebound นะถ้าส่งแบบนี้น่ามีลุ้น rebound 24 24 24.9 นี่ฮะ 24.9 ถ้ามองงี้ตรงเนี้ยฮะ 24.9 นี่แหละถ้ายืนได้เนี่ยผมว่ามีลุ้น rebound สักตัวสวัสดิ์นะ น่าจะมี rebound เพราะมีสัญญาณแบบนี้คือเรียกว่า tweezer bottom นะฮะ ถ้ายืนได้นะย้ำก่อนนะ 24.9 อย่างนี้น่าจะมี rebound นะครับนะอันถือก่อนแต่ถ้าไม่อยู่จริงก็ออกมารับถัดไปมอง 24 บาทนะครับ ตัวถัดมาคือ TFG ครับ นี่ก็ดูซึมๆนะใช้คำว่าซึมๆแต่ก็ ผมว่าราคาหุ้นมันก็อยู่ข้างล่างอยู่แล้วนะครับนะมันก็ดูซึมๆเฉยๆแล้วก็ไม่ได้มี สัญญาณว่ามันจะทิ้งตัวลงมาแรงอะไรนะฮะก็มองรับอยู่ 452 นะฮะแต่ผมมองว่ามันน่าจะขึ้นไปข้างบนมากกว่านะ ตอนนี้เท่าไหร่เนี่ย484ถึง5บาทแล้วนะยังมองไว้ที่เดิมแต่5บาทแต่ตัวของ TFG ผมก็เชื่อยังมีโอกาสขึ้นได้ช่วงนี้ถือ TFG นะฮะแล้วก็บีกิมฮะ ตัวนี้เล่นไฟนี้ก็ถือว่าผันผวนนะครับ คือเหวี่ยงที่เหวี่ยงลงนะครับนะอันนี้ก็ลงมาเยอะลงมาเร็วนะ 14.5 ยืนได้นี่ผมว่าน่าจะมีลุ้น rebound ฮะ 15.4 ฮะแนวต้านข้างบนนะ ก็ถือก่อนนะฮะผมมองถือก่อนเพราะว่าผมว่าจริงไฟฟ้ามันต้องดูอย่างเพราะประเด็นคือกังวลในเรื่องของการลดค่าไฟแต่จริงไม่มีใครรู้ลดว่าไม่รู้ลดเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับนะเพราะมันไม่ได้คำตอบมาเนี่ยนะครับนะงั้นมันแค่มีข่าวมาปุ๊บมันก็เลยเขย่าเขย่าเขย่ามานั้นแต่ผมมองภาพรวมมันคือว่ามันน่าจะมีโอกาสลุ้น rebound นะเจ้าตัวบีกิมนะ 14.5 ครับต้านอยู่ 15.4 นะฮะ ว่าคำถามวันนี้จะมีฮะ BDMS นะฮะ อ๋อดึงบอกว่าแหม เรื่องอะไรดีเนี่ย ดีขึ้นมาหน่อยนึงพูดอย่างนี้แล้วกันนะเพราะโอ้โหตัวนี้บอกว่าเชียร์แล้วก็เหนื่อยเหมือนกันฮะคือเว้นพักหนึ่งแล้วก็มาพักหนึ่งแล้วก็ดูหายต่อมไปอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่กลับไม่ขึ้นมาก็เป็น sideway อะไรเงี้ยนะครับนะวันนี้กลับมายืนได้ก็พอจะมีลุ้นได้หน่อยนะฮะ คือบ่ายนี้นะ18.9ถ้ายืนได้นะผมว่าถือก่อนนะครับนะมองไปนู่นเลยฮะนะมองไปนู่นเลย19.9นะฮะ คือละแวกนี้นะครับนะถ้ายืนได้นะผมจริงเพราะว่าน่าจะถือลุ้นแหละที่ผ่านมาหุ้นมันไม่ไปไหนเลยนะครับนะก็ถือก่อนเผื่อไปข้างบน อย่างน้อยก็มีกำไรบ้างก็ยังดีนะครับนะแต่เกิดมันยังเหวี่ยงขึ้นไปเหวี่ยงลงเราก็เล่นรอบเนี้ยลงซื้อขึ้นขายรอบๆสั้นๆไปก่อนเจ้าตัวของ BDMS นะเนี่ยที่ผ่านมาทำได้แค่นั้นเองนะครับแต่ยังไงแต่ช่วงนี้ก็น่าจะมีโอกาสนะเพราะราคาหุ้นไม่ได้ไปไหนเลยนะ18.9นะรับต้านอยู่19.9ครับนะ ตัวมิ้นฮะไปต่อไหมฮะตัวมิ้น นี่ผมว่าจริงน่าลุ้นนะตัวนี้น่าลุ้นนะเพราะว่า ตัวมิ้นเนี่ยมันจะมีลักษณะพิเศษอีกอย่างนะคือมันเป็นหุ้นที่ เวลามันขึ้นมันลงเนี่ยมันไม่ค่อยตามตลาดนะครับนะคือไม่รู้เหตุผลอะไรจู่ๆมันลงมองลงก็มันก็ลงเลยนะครับนะแต่พอตอนมันขึ้นมันก็ขึ้นเลยเหมือนกันทั้งตลาดไม่ดีนะนี่ตัวมิ้นเป็นลักษณะพิเศษแล้วช่วงนี้รู้สึกว่าเขา rebound มาต่อเนื่องนะตั้งแต่วันนี้ไทยเนี่ย19มาเนี่ย1 2ขึ้นมา4วันติดแล้วนะครับผมว่าจริงแล้วมีโอกาสไปต่อนะ ตอนนี้มองไป22 29 22 23 บาทอยู่สตัวมิ้นนะฮะถือก่อนฮะหมูมองงั้น ถ้ากังวลใจนะไม่ต้องคิดมากถ้ามันจู่ๆมันทิ้งมาแรงทิ้งแรงคุณต้องดูนะไม้เล็กไม้ใหญ่นะถ้าไม้เล็กไม่ได้ซีเรียสนะถ้าไม้ใหญ่ก็ ออกต่างนะครับนะแต่ผมเชื่อได้ไป22 23ได้อยู่สโตมินนะครับตามทรงเขานะ แล้วก็ BCS ครับรับหรือยังเนี่ย โอ้โหตัวนี้เหนื่อยนะนี่ก็ไม่มานะหลายตัวจริงแล้วกลุ่มโรงพยาบาลผิดหวังมากนะครับนะถ้าถามรับอีกอย่างผมว่า มันต้องรอก่อนนะรอให้มันมี volume อะไรเข้ามาแล้วน่าสนใจกว่า10 บาท 30เนี่ยรอผ่านแล้วเล่นตามดีกว่าผมมองงั้นนะ BCS นะ ต้านอยู่10 บาท 30รับ975นะฮะ คือรอผ่านแล้วเล่นตามน่าจะดีกว่านี่มันยังไม่มาเลยนะมันดูซึมๆนะ ไม่ต่อทำอะไรเลยหุ้น เลยมาเหนื่อยนะครับนะแต่ก็หลุด10 บาทลงมาเนี่ยผมว่ารอตรง975น่าสนใจกว่านะคือต่อราคาซื้อนะครับนะลงให้ลึกแล้วค่อยซื้อน่าสนใจกว่านะครับนะตัวถัดมา KCE นะฮะ KCE ไม่ไปไหนนะฮะช่วงนี้นี่ดูได้นะนี่นะข้างนอกเขาเบี่ยงกันแรงๆ2 วัน 3 วันน่า4 วันแล้วมั้งตั้งแต่วันจันทร์ไล่มาเนี่ยนะครับนะ นี่ไม่มาเลยนะเนี่ยซึมอย่างเดียวเลย21 บาทครับแนวรับ KCE ครับ อย่างนี้ผมก็ไม่เอาถือไว้ก่อนถ้าคุณติดสูงๆอยู่อาจต้องถือเพื่อรอ rebound แล้วค่อยขายก็ว่ากันนะครับนะแต่คนที่จะซื้อที่ผมเฉยๆรอดูก่อนเขาไม่ขยับ volume ไม่มาก็ไม่เอานะครับรับอยู่21 บาทสัก KCE นะ แล้วก็มา GPSC ครับ นี่ก็ทรงเดียวกับตัวของเมื่อกี้ตัวของอะไรนะของบีกิมนะครับนะอันนี้ก็มีเริ่มมี rebound ขึ้นมานะ ก็มอง36 34ฮะ มองถือนะเพราะมันลงมาแล้วมันเริ่มมี rebound กลับขึ้นมาแล้วก็ช่วงนี้อย่างน้อยเนี่ยไอ้แท่งใหญ่ที่เขาลงวันนั้นนะฮะวันนี้มัน rebound ขึ้นมาเนี่ยมันเกินครึ่งทางแล้วนะ ว่ามันน่าจะมีลุ้น rebound มอง36ผ่าน36นี่มอง38นะตัว GPSC นะถ้าเป็นอย่างนี้ถือก่อนนะครับนะ โอเคฮะเรื่องคำถามจะหมดแล้วนะครับนะโอเคอ๋อมีอะไร XO ฮะโทษทีฮะ จาก YouTube นะฮะ XO เป็น sideway นะฮะ ช่วงนี้กลุ่มอาหารไม่ perform กับตลาดนะฮะนะครับอันนี้มองให้14.5 ครับ XO ฮะ เป็น sideway ครับตั้งอยู่15 บาทแต่ก็ไม่ได้มองขายนะว่าราคาหุ้นมันลงมาแล้วดูจาก RSI เนี่ยมันเริ่มมีการฟื้นตัวนะอันนี้ผมว่าไม่น่าจะมีลุ้น rebound นะ15ถึง15.5 นะฮะตัว XO นะ ให้ดูนี้น่าสนใจอยู่ใน XO นะฮะ แล้วก็อะไรเอ่ย CRC ฮะ คือต้องบอกเลยพวกนี้จริง เนี่ยผมว่าพวกนี้เขาน่าจะรอลุ้นนะไอตัวอะไรนะ EDC แต่ผมว่าเงียบนะอันนี้ก็แปลกนะ <laughs> ไม่มีงานไม่มีข่าวมาเท่าไหร่นะ EDC นะเพราะว่าเขาเป็นห้างอ่ะที่เรารู้กันอยู่นะถ้า EDC มาก็จะมีการปลุกกระแสขึ้นมานะครับนะแต่ตามช่วงนี้เงินก็ดูเป็น sideway ไปนะครับไม่ได้มองเป็นเชิงลบนะเพราะมันลงมาแล้วนะครับเป็น sideway 19 บาทครับนะรับต้านอยู่20 บาทแล้วก็21ตรงนี้เท่าไหร่เนี่ย 21.2 นะครับนะคือง่ายคือ19ก่อนนะฮะแล้วก็20แล้วก็21.2ตัวของ CRC มองถือนะไม่ได้มองขายนะครับนะ ว่าน่าจะมี rebound มากกว่านะครับแล้วก็แคลคอมฮะ แคลคอมนี่ไม่เอานะครับเพราะว่า คือตัวหลักๆของตลาดเนี่ย วันนี้เล่นกันยิงแค่ตัวเดียวคือตัวของ เดลต้านะครับนะพวก KC ฮาน่าไม่มาเลยนะครับนะแคลคอมก็เหมือนกันดูทรงโอ้โหเปลี่ยนทรงไปเยอะเลยนะ คือถ้าคุณติดอยู่ก็คงต้องถือนะครับถือก่อนแล้วรอ rebound แล้วค่อยขายนะครับนะเพราะหุ้นมันลงมาแล้วแต่ถามว่าคุณไม่มีคุณจะซื้อไหมไม่เอา ถ้าผมจะซื้อตอน volume เข้ามาแล้วผมเล่นตามแล้วก็ออกเลยง่ายๆนะครับแต่ถ้าไม่เอาไม่เอานะครับรอดูดีกว่า 462 ครับแนวรับตัวแคลคอมนะฮะ ถึง 4.5 นะฮะ คือดูงี้ผมว่าไม่ง่ายๆต้านอยู่ที่5 บาทตอนนี้จากแคลคอมนะครับ แล้วก็อะไรเอ่ย BTS นะฮะ BTS ก็จริงๆแล้วเนี่ยมัน คือไม่ต้องบอกงี้คือคนที่เล่น BTS วันนี้คืออาจจะบอกว่าเล่นเทคนิค rebound นะครับคือ หุ้นมันลงมาต่อเนื่องแล้วลงมาลึกนะครับเนี่ยแล้วออกข้างๆแล้วเนี่ยยืนมันก็เรียกว่าเหมือนยืนฐานนะครับนะแล้วคุณดูทรงนี้นะมันทรงลงแต่ RSI มัน sideway นะ คนละทรงนะแต่ว่าอย่างนี้น่าจะมีโอกาสลุ้น rebound ได้บ้างนะแต่ผมว่ามันก็แค่เล่น rebound มองกันนะ250ตอนนี้แนวต้านแนวรับมา250 BTS นะฮะ แล้วก็ rebound เท่าไหร่เนี่ย มองตรงนี้ถ้ามองตามเทคนิคคือประมาณ2.72ถ้า BTS นะครับนะก็อาจจะมี rebound นะแต่ผมว่าถ้ามองในภาพรวม ระหว่างตัวนี้กับตัวนี้ เป็นดูสวยกว่านะครับนะแต่อย่างว่าแล้วแต่ชอบนะบางคนอาจจะมองว่าราคาหุ้นมันลงมาต่ำโอกาสลงต่อมีไหมมันก็อาจจะน้อยนะครับก็เลยอาจจะเล่น rebound กันถ้าตัว BTS นะ แต่จะเล่นแรงไม่แรงก็ต้องดู volume ดูกระแสตลาดมีปัจจัยอะไรใหม่ๆไหมนะครับนะเพราะวันนี้อย่างเช่นกทมเนี่ยเขาคืนเงินเขาจ่ายเงินคุณมาแล้วไอ้เรื่องไอ้ที่ติดค้างอะไรกันอยู่เนี่ยนั่นคำถามคือสัมปทานคุณจะว่าไงต่อมันมีเงื่อนไขของมันอยู่นะซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันอันนี้ก็ว่ากันยาวๆไปนะฮะเรื่องประเด็นนี้นะฮะ BTS นะครับ พระราม 9รับได้ไหมนะฮะพระราม 9ตัวนี้จริงๆผมก็เชียร์มาต่อเนื่องกันนะแต่ช่วงหลังมาโอ้โหราคามัน คือเวลามันลงเร็วนะตอนขึ้นขึ้นน้อยนะครับนะแต่ถามรับไหมเนี่ยอันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็น risk lover หน่อยนะครับนะเพราะว่าสังเกตว่าตรงนี้ให้เนี่ย19 บาท19 บาทนะสังเกตว่าสองแท่งเป็นเหมือนมันทำฐานนะแล้วมีตัวกลางก็เรียกฮานามิอย่างเงี้ยนะฮะถ้าเป็นทรงแบบนี้มันควรจะ rebound ตัวของพระราม 9นะถ้าถามว่ารับได้ไหมก็เล่นแบบ trading นะครับนะเหมือนกับเล่นเก็งกำไรนะครับนะ คือต่ำกว่า19 บาทไม่เอาขายยอมนะครับถ้าตอนนี้มองอยู่ 19.7 นะฮะ ผ่านด้านนี้มองไม่ได้เนี่ยผ่านได้มองมา21นะตัวของพระราม 9อันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันถ้าคุณเป็น risk lover นะครับนะ โอเคครับก็ถึงคำถามจะหมดแล้วครับขอบคุณทุกท่านครับที่มารับฟังกันฮะวันนี้ลาไปก่อนผมสวัสดีครับ